สวัสดีค่ะพบกับเราในช่องพลายทองเงินนะคะ
วันนี้ก็อยู่กับเรานะครับ ช่องพลายทองเงินนะครับ ผม วันนี้ก็จะพาพ่อใหญ่ครับไปร่วมงานบุญนะครับ ผมที่ บ้านสเกน้อยอำเภอสตึกครับจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ผมวันนี้นะครับ ผม ก็จะไปเอางานบุญนะครับ ผม เมื่อวานเราก็ได้ไปเยี่ยมควานเล็กอยู่นะครับ ที่บ้านครับ ตอนออกจากโรงพยาบาลนะครับ ผมแต่ว่าเราก็ไม่ได้ถ่ายคลิปให้ เอฟ ซี ได้ชมกันครับ เพราะว่า เราตากข้าวด้วยครับ ผมมาเก็บข้าวเก็บอะไรแล้วก็ไปเยี่ยมตอนมืดนะครับ ก็เลยไปถ่ายให้ได้ เอฟ ซี ได้ชมกันนะครับ ผม
ค่ะก็
แล้วก็เมื่อวานก็ได้ไปส่งน้องโอมที่บ้านด้วยครับ เพราะว่าต้องไป
ตอนกลางคืนด้วยค่ะ
ตัดผมตัดอะไรนะครับ ผมว่ายังไม่ได้ตัดผมตัดอะไรนะครับ ผม
ก็พี่โอมต้องเตรียมอุปกรณ์การเรียนหลายอย่างนะคะ
ครับวันนี้
ก็ไปส่งตอนคืนค่ะ
ครับวันนี้ตอนเย็นเราก็จะไปส่งน้องคิมอมด้วยนะครับ ผมอีกครับ ผมวันนี้
ก็อาการของควานเล็กก็ดีขึ้นมากแล้วนะคะ
ครับดีขึ้นครับผมก็
แต่ก็ยังยังดูเพลียๆอยู่นะคะ
ครับก็เป็นกำลังใจให้เขาเล็กหายได้เร็วนะครับ ผม
รวมทั้งควานออสด้วยค่ะ ควานออสก็ออกจากโรงพยาบาลแล้วนะคะ
ครับ จากโรงพยาบาลเหมือนกันนะครับ บอกเมื่อวานครับ ผม
ค่ะ
เพราะว่าช่วงนี้เราก็ยุ่งยุ่งครับ ผม ทั้งตากข้าวแล้วก็ ไปงานบุญ บ้านน้องดาวด้วยนะครับ วันนี้ไปงานเสร็จก็จะกลับ ไปลงที่บ้านน้องดาวต่อครับ เอางานบุญอีกครับ งานบุญอย่างเดียวครับ สายบุญครับ ผม ตอนนี้เราก็ เสริมโลให้พ่อใหญ่เสร็จเรียบร้อยครับพ่อใหญ่ก็อยู่บนรถกินอาหารรอครับ เตรียมออกไปเท่านั้นเองครับ ผม ไปกันเลยไหมครับคุณโอม
ไปกันเลยค่ะ
ไปกันเลยครับผม อ่าตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงแล้วนะครับ ผมวัดโพศรีตรีวนารามนะครับ ผม บ้านสเกน้อยครับ ผมตำบลทุ่งวังอำเภอสตึกครับ ผม
วันนี้มากี่เชือกคะ
วันนี้ก็มาด้วยกันสี่เชือกนะครับ ผมวันนี้เรามาได้ก่อนเพื่อนนะครับพใหญ่ทองเงินนะครับ ผม แล้วก็พลายหนุ่มสี่ แล้วก็พ่อมหาทองคำนะครับ ผม เหลือแค่ พลายสีทับไทยครับ ผมยังไม่มานะครับ ผม นี่ครับ เหลืออีกเชือกนึงครับ ผมยังมาไม่ถึงครับ
โอ้
ฮะ โอ้ หกเชือกนะครับ
พลายทองคำอยู่ทางนู้นค่ะ
ฮะ
อะ อะไรคะ
ตามหมอบอกว่าแต่ก่อนสี่เชือกนี้เปลี่ยนหกเชือกครับผม
เชือกอีกสองเชือก โอ้
สองเชือกเลย
อีกสองเชือก
สองเชือกมาจากบ้านทลานะครับ ผมเขาได้ยิน
สวัสดีครับกองทัพเท่า
ของตะเทางาสองเชือกเลยใช่ไหมครับ
ใช่
อ๋อเป็นหกเชือกนะครับ แต่ก่อนว่าสี่เชือกนะครับ ผม นี่ก็รออีกสามเชือกครับยังไม่มานะครับผม
พอดีเมื่อกี้ติดต่อโอ้ยเมื่อวานติดต่อหารถเขา
อ๋อ
ก็เลยว่าพรุ่งนี้จะไปงาน ไปช่วยงานหลวงตา ที่วัดโพ
โอ้ อ่ะ
พระเท่าก็เลยบอกมาด้วย
พ่อใหญ่อยากลงรถแล้วค่ะพ่อใหญ่
เห็นเขามีโรงทานมะม่วง
อืม
เห็นเขามีโรงทานมะม่วงน้ำปลาหวาน
ไหน
ไม่รู้แล้วเห็นเด็กน้อยมันถือมา
ตอนนั้นเซยุจะไปฟังพี่จา
ป้ายายหนุ่มเขาเปิดแล้วไปดูที่มีอะไร
ไปหาอะไรมาจาหน่อย
ป้ายังไม่ได้จ่า
<laughs> ยังไม่ได้จานะคะ <laughs> พี่โอมกลับบ้านเมื่อคืนค่ะ
มากิมอม เอาเด็กน้อยเอาเด็กน้อยไปอ้างก่อนวันนี้ เด็กน้อยคนนี้ต้องเอาเยอะๆนะ
<laughs>
มันหิว
ปิดทองประจำ
มันหิว
กินเยอะๆจะได้มีพลังค่ะเด็ก
ก็จำกรอื่นไม่ได้
ใช่เด็กน้อย
น้อย
เป็นกรประจำวัดเข้าวัดเสร็จทองซ้ายมือปั๊บ
คนนี้เอาเด็กน้อยเอาคนนี้ไปอ้าง
ก็ต้องขอบคุณ
เลยอาจารย์อดุลสันหาวาที
แม่แม่เอฟซี นะคะที่ให้
ปัจจุบันนี้เป็นอาจารย์อดุลคนแรง
คะแนนน้องคิมออมนะคะ
ไปยายห้าไปหาเบิ้งปลากิมอม
ใสดีนะน้ำที่คนแรงแต่งเอาไว้
เอาเด็กน้อยไปอ้างก่อน
แต่งไว้นานแล้ว ท่านเรียนเอกภาษาไทยหลายอย่าง
ครับ ครับ หกครับ
ก็เลยต้องพูดขึ้นตลอด
ลิซ่าน้อยเขา
เมื่อไม่ได้พัฒนาที่
<laughs>
ไม่ไม่มีชุดครับไม่มีชุด
จิตใจ จะพัฒนาด้านใดๆก็
ต้องต้องต้องให้แม่แม่เอฟซีสั่ง
ครับผม
ไร้ผลการพัฒนาจึงต้องเริ่มที่ใจ
สั่งเป็นลิซ่าน้อยเห็นไหม
เรามีชุดก็เลยแต่งอีจานน้อยไม่ได้ครับผม
คนเพื่อเกิดผลพัฒนาที่ถาวร
ไม่ได้หรอกจ้ามันสีดำ
รัดเข็มขัดแน่นจังหายใจออกไหมนี่
ตะกองมันได้
แต่ก็รัก <laughs>
วันนี้มีช้างมาร่วมงาน
โอ้ชุดคุณปู่กับชุด
เชือกครับ
ลุงปันนะคะ สวยมากเลยนะคะ
ก็มีละนี่แหละครับ
ครับไปเลยนะ
ลุงควันเล่นก็ยังเป็นชุดชุดแดงอยู่นะคะ
ครับผม ชุดทีมงานอยู่ครับผม
มีลานี่แหละครับ
ยังไม่ได้เปลี่ยนชุดนะครับผม
แล้วก็ มี
ค่ะ เรื่องเส้น ประกำก็มาแล้วนะคะ
ครับผม
ก็ต้องรอทีมงานมาครบก่อนค่ะ
อ่าหรือสามเชือกครับผม
จะได้เส้นพร้อมกันค่ะ
ครับวันนี้เป็นงาน แห่กฐินนะครับผม
โอ้พ่อใหญ่ศรีทับไทยมาแล้วค่ะ
มา มาแล้วครับผม
ขวัญไม้มาแล้วค่ะ
เหลือตะเท่าบรรทราชครับผม ก็จะลองท้องก่อนนะครับ ก่อนทำงาน
อ๋อคิมออม
คิมอมอะไรกิน
อันนี้ยังมันมวย
คิมออมลองท้องก่อนแล้วนะคะ
ตอนนี้
โอ้ได้มะม่วงค่ะมะม่วง
หาเตรียมไว้ก่อนครับผม โอ้พลังมาแล้วครับ
เตรียมโต๊ะไว้ให้พ่อใหญ่ลงค่ะ
ฮะ เอ๊ะนะเตรียมโน้ชื่อ เตรียมไว้ก่อนครับเตรียมไว้ก่อน
ก่อนจะแห่ทุกครั้งก็
ก็กำสุดกำมัน มามีสุดมาปลามาแก้วมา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 หมักมามามาแต่มาเจียงกูบาเจียง
จะเส้นประกำก่อนนะคะ
กำลุงเจียงมาตรมมาเตรียมมามามากามาจ้าตั้งเตรียวตั้งเจตีจะทานตั้งจะบ้านจะเมืองตั้งจะปลาจะเขาจะน้องกับมึงเอ้ยเชิญเด้อจุฬาหญิงลาเมจ้าจงไว้จังวันเจ้าเด้อ ไอ้เจียงช่วยบุญเราได้ไหนปกปักรักษาคุ้มครองเด้อว่าเวียกว่างานสำเร็จรุ่ล่วงอยู่ด้วยว่าเด้อว่าลอยจะได้สมประกอบทุกสิ่งทุกอย่างเด้อ อาสาธุเด้อลูกเฒ่าเอ้ยเรายิงเราเตะแล้วก็เชิญเด้อในจุจาจงมาจงกวนทั้งเจ้าจูดมสมพรนอนกอนเจ้าจิตนากันระบายระบือแกแล้วจะร่วมมันโมทนาบุญนังกวนทั้งเจ้าเด้อในไอ้เจียงช่วยบุญเราได้นะปกปักรักษาคุ้มครองกันเจ้าเด้อ เฒ่าเอ้ยลูกเฒ่าประกำตัวประกำกันได้เนี่ยทั้งตรวจมาสุขทั้งนวดตรวจมา นี่มาพลามาแก้วมาน้อยตั้งเฮ้ยมาเจียงก็บ้าเจียงกำรวงเจียงมาเพื่อปะเบียน เชิญเด้อมักลองมัดลองมัก น้ำส้มน้ำหวานเชิญเด้อจุจาจังหวัดเด้อเนี่ยมักเบียงมาเบียเด้อลูกเฒ่าเอ้ยเชิญเด้อจุจาจังหวัดจังหวัดเจ้าเด้อเนี่ย จุเสียจุเมจะดูแลเด้อลูกเจียง พญายทางทาราชก็ได้มาอยู่มากินน้ำลูกน้ำร้านมาอุดมสมบูรณ์ในลูกให้ร้านมาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานให้สำเร็จรุ่ร่วงไปด้วยดีเด้อ
ค่ะพ่อใหญ่ก็แต่งตัวเสร็จแล้วนะคะ
เออถ้าเอียงแล้วมันจะคว่ำ <laughs> เออมันจะดูเลย
วันนี้พ่อใหญ่ใส่ชุดแดงค่ะ
บวิดูเจ้าวิยา
แล้วก็ใส่ปลอกงาค่ะที่ เอฟซีท่าน
เออเอออันนี้จับคลาบุยคลานะ
ทำมาให้นะคะ
จะช่วยมือเคลียร์
ปลอกงา
ขอขอบคุณไปยังทุกฝ่ายเลยนะครับ
สวยงามมากค่ะ
เป็นด้านอสม นะครับทุกหมู่ นะครับ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงยังไม่พ้นจากโควิดเท่าไหร่
ส่วนควานเลนก็แต่งชุดเดียวกับพ่อใหญ่ค่ะ พ่อใหญ่ก็ยืนคู่กับ พลายชัยมงคลนะคะ กับคุณลุงไกลเวียนค่ะวันนี้เป็นผู้ขี่ ที่พลายเลยนะคะ
ทางเราก็จะได้ประชาสัมพันธ์นะครับไปเรื่อยๆนะครับ
วันในอดีต
อ่านี่ก็มีมานะครับอีกแล้วจากร้านทิพย์มงคล
สูงจะเท่าพ่อใหญ่แล้วค่ะ
อำเภอปราสาทนะครับสำหรับร้านนี้ได้ยินทุกปีเลย
มาแล้วพ่อมหาทองคำ
<laughs> นะครับได้ยินทุกปีเลยปีนี้ก็ได้ยินอีกนะครับ ก็มาถวายเป็นด้านหน้าต่างหนึ่งช่องนะครับ เป็นจำนวนเงิน ห้าหมื่นบาท
พ่อเสกก็แต่งตัวอยู่ค่ะยังไม่เสร็จนะคะพ่อเสก
ก็ขออนุโมทนาสาธุร่วมกัน นะครับ สะดวกทางด้านหน้า
พ่อมหาทองคำค่ะนี่นะคะฉายาเหน็บค่ะเหน็บหมดเลย
นะครับ ทั้งสองด้านนะครับ ขอประชาสัมพันธ์ไปยังพี่น้องโรงทานนะครับก็ขอขอบคุณมายังพี่น้องโรงทานนะครับทุกโรงเลย
พ่อใหญ่ก็ เหน็บไม่เป็นนะคะ
มาเป็นด้านน้ำดื่มกาแฟกาแฟนะครับเครื่องดื่มอาหารอย่างนี้นะครับก็ขออนุโมทนาสาธุร่วมกันนะครับมาทำบุญร่วมกันนะครับก็นะครับผู้ใหญ่หมู่หนึ่งของเรานะครับผู้ใหญ่
พ่อพลายทั้งหกเชือกก็แต่งองค์ทรงเครื่องเสร็จแล้วนะคะ
หมู่หนึ่งของเรานะครับคุณ
เชือกนี้ค่ะชื่อว่าพลายน้ำแตง
ผู้ใหญ่ไกลทองขาวลำนะครับสองร้อยบาทผู้ช่วยจอมยม
พลายน้ำแตงนะคะจาก
อายุรำหนึ่งร้อยบาทนะครับคุณแสงไทยยินดีรำนะครับหนึ่งร้อยบาท
บ้านพระราชนะคะ พลายสีทับชัย
นะครับคุณยายสมปองวงศิรินนะครับสิบบาทนะคุณสนุก
พลายทองเงิน
โยยรำหนึ่งร้อยบาทนะครับคุณแม่เฉลียวโยยรำนะครับหนึ่งร้อยบาทคุณตาสอง
พลายชัยมงคลค่ะ
อานางจำเริญนะครับยาวรำนะครับหนึ่งร้อยบาท
พลายทองคำ
คุณยายบุญพร้อมนะครับบรรดาสิทธิ์
พลายหนุ่มเสกค่ะวันนี้ก็มาหกเชือกนะคะ
อ่า บ้าน สักแกน้อยหนึ่งร้อยบาทลงรายชื่อไว้นะครับทางคณะกรรมการของเราก็จะได้ประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องนะครับสายบุญสายศรัทธานะครับก็ขออนุโมทนาสาธุร่วมกันนะครับที่พี่น้องนะครับมาร่วมบุญร่วมกุศลในครั้งนี้นะครับบางท่านมาโอ้ยไม่ทันผ้าไตรหมดเอาผ้าไตรหมดไม่เป็นไรครับ
ผู้ใหญ่ก็จะไปรับแขกที่เกยแล้วค่ะ
นะครับเราทำบุญต่อยอดองค์มหากฐินของเราเราก็ถือว่าเรามีในส่วนร่วมในครั้งนี้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นนะครับก็สารนะครับ
เริ่มแล้วนะคะ ขบวนแห่
ช้างทุกตัวนะครับเชื่องนะครับ
องค์มหากฐินที่วัดโพสีตรีวนารามนะคะ
เพราะว่าช้างทุกตัวผ่านการถ่ายทำภาพยนตร์มาแล้วนะครับ
บ้านสแกน้อยอำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์
ระวังช้างนะลูกระวังช้างอย่าไปใกล้ช้างให้มากนะครับช้างมันอาจจะตื่นได้นะครับ
ก็จะให้องค์มหากฐินแห่ก่อนค่ะ
เออระวังหน่อยนะครับ ครับ
ช้างก็จะเดินหลังนะคะ
ที่หวานกันนะครับออกไกลๆหวานไปไกลๆจากตัวช้างหน่อยนะครับเราระวังเด็กนิดนึงนะครับ เออ
นำขบวนโดยพ่อพลายหนุ่มเสกนะคะ
โอ้ยมันพ่อมาแล้วล่ะลาแล้วทีนี้
พลายสีทับไทยค่ะพลายทองคำ
เออเอาละครับ มวยหน้า พ่อนะครับวัดโพธิ์ศรีตรีวนารามนะครับอ่า
พลายทองเงิน พ่อใหญ่ก็จะถูกล้อมเยอะหน่อยนะคะเพราะว่าโปรยทานจะเป็นแบงค์
ก็ถ่ายรูปอยู่ที่วิดีโอนะครับแต่ละทีนะครับแต่ละทีที่เราจะมาร่วมบุญกฐินของเรานะครับเราก็
พลายชัยมงคล
ไว้นะครับเพื่อสิ่งที่
แล้วก็น้องสุนนะคะพลายน้ำแตงค่ะ
โอ้
โปรยทานค่ะ
โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ฝนตั้งนั้นตกดีเนาะ <laughs> มีแต่ใบลอยใบละห้าร้อย แดงเขียวๆนะครับ อย่าแย่งกันมากก็จะขาดนะครับ <laughs> นี่แหละครับเป็นมีบุญมีวาสนานะครับได้กุมพานนะครับเพราะว่ากันจังสั้นนะครับ เออบางครั้งอาจจะเป็นวันของเราสักครั้งหนึ่งมีโอกาสได้โปรยทานนะครับมีเงินมีปัจจัยที่มากมายนะครับ แบ่งให้ลูกให้หลานได้ชมได้อาและด้านนู้นเลยเด็กๆนะครับอย่าแย่งกันมากนะครับระวังเด็กนะครับระวังเด็กด้วยโอ้ยนะครับภาพยนตร์แล้วนะครับเชื่องนะครับ รู้ภาษานะครับรู้ดีนะครับแต่ว่านะครับช้างมันอาจจะเดินนะครับไปเหยียบนะครับเรายังไม่ใหญ่เท่าตีนช้างเลย <laughs> เพราะฉะนั้นระวังกันหน่อยนะครับ อ่าเมื่อแห่รอบแล้วนะครับ ก็เชิญด้านบนกันเลยนะครับ บนด้านบนศาลาของเราเลยนะครับ อ่าก็ขอเชิญนะครับด้านบนนะครับ ขอคณะกรรมการนะครับสักสองสามคนนะครับ ไปกับไปจับ แท่นนะครับที่จะลงช้างนะครับ นะครับ จับขาไว้นะครับ จับขาแท่นไว้นะครับ อ่าพอท่านจะลงช้างนะครับ ต้องระวังนะครับ คณะกรรมการของเรานะครับ ช่วยเหลือกันนะครับ ในจุยมือเฮียเด้อในเป็นน้ำเจ้าสันไรนะจุยจับอนุตรง
แห่สามรอบเสร็จแล้วนะคะ
ใจเย็นนิดนึงนะครับ
ค่ะแห่เสร็จแล้วนะคะ
นะครับ อยากจะเซลฟี่นะครับต่อหน้าช้างนะครับด้านนี้กันเลยครับ
องค์มหากฐินที่ บ้านสแกน้อยอำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ
อยากจะเซลฟี่ ไว้เป็นที่ระลึกนะครับ
สำหรับคลิปวันนี้ก็
แต่ละปีนะครับ
ให้มาชมขบวนแห่กฐินที่ยิ่งใหญ่อีกงานหนึ่งนะคะ สำหรับคลิปวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งด้วยนะคะ
มาสวยงามมากเลยครับด้านนี้ครับ อยากจะเซลฟี่กับช้างนะครับพญาช้างของเราก็ด้านนี้กันเลยนะครับ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ